สวัสดีครับ วันนี้เราจะชวนทุกคนไปสำรวจเกาะแห่งหนึ่งกันนะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนี่เอง แต่บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนขุมทรัพย์ทางวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวามากๆ แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่เพียบเลยล่ะครับ เรากำลังจะไปเจาะลึกเรื่องราวของเกาะเกร็ดด้วยกันครับ
แต่เชื่อไหมคะว่าเกาะที่ดูสวยงามสงบร่มรื่นแห่งนี้เนี่ยจริงๆ แล้วได้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แต่ว่าเกิดจากฝีมือของมนุษย์เรานี่แหละ เมื่อหลายร้อยปีก่อนนู้นเลยค่ะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่น่าทึ่งมากๆ ของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาค้นพบกันในวันนี้ค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่บทแรกเลยดีกว่า กับเรื่องราวการกำเนิดของเกาะแห่งนี้ ที่บอกได้คำเดียวเลยครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
อ่ะ ลองดูที่แผนที่นี้นะครับ แต่ก่อนเลยเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันเป็นแผ่นดินผืนเดียวกันกับฝั่งนนทบุรีเลยนะ แต่ว่าย้อนกลับไปไกลนิดนึงครับ ปีพ.ศ. 2265 สมัยอยุธยา ตอนนั้นมีการขุดคลองลัดเกร็ดน้อยขึ้นมา ก็เพื่อย่นระยะทางเดินเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาไงครับ แล้วลองนึกภาพตามนะครับ จากคลองสายเล็ก ๆ ที่มนุษย์ขุด พอเวลาผ่านไปนานๆ เข้า พลังของกระแสน้ำก็ค่อยๆ กัดเซาะตลิ่งให้กว้างขึ้น กว้างขึ้น จนในที่สุดก็ตัดแผ่นดินจนขาดออกจากกัน กลายเป็นเกาะขนาดใหญ่ขึ้นมา ด้วยพลังของธรรมชาตินี่แหละครับ
ทีนี้พอมีแผ่นดินใหม่ขึ้นมาแล้วคำถามก็คือ แล้วใครกันล่ะคะที่เข้ามาตั้งรกรากสร้างบ้านสร้างเมือง แล้วก็สร้างวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ จนรุ่งเรืองขึ้นมาบนเกาะแห่งนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันค่ะ
คำตอบก็คือ ชาวไทยเชื้อสายมอญนั่นเองครับ พวกเขาอพยพหนีภัยสงครามจากบ้านเกิดเมืองนอนเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสยาม ซึ่งก็มากันหลายระลอกเลยนะครับ โดยระลอกใหญ่ๆ เลยเนี่ยก็คือในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วก็อีกครั้งในสมัยรัชกาลที่ 2 จนทำให้เกาะเกร็ดกลายเป็นหนึ่งในชุมชนชาวมอญที่เก่าแก่ แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งใกล้กรุงเทพมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
และนี่แหละค่ะคือหัวใจของเรื่องราวในวันนี้เลย นั่นก็คือประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เปี่ยมไปด้วยสีสันของชาวมอญบนเกาะเกร็ดที่ยังคงสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และที่สำคัญคือยังคงปฏิบัติกันอย่างเข้มแข็งมากๆ ค่ะ
ถ้าพูดถึงประเพณีที่โดดเด่นมากๆ นะคะ มีอยู่ 2 อย่างที่อยากจะเล่าให้ฟังเป็นพิเศษเลยค่ะ อย่างแรกก็คือประเพณีแห่ข้าวแช่ในช่วงสงกรานต์ อันนี้จะเต็มไปด้วยความสดชื่นมากๆ ค่ะ และอีกประเพณีหนึ่งที่พิเศษแล้วก็หาชมได้ยากจริงๆ ก็คือการตักบาตรด้วยน้ำผึ้งแท้ๆ นี่แหละค่ะ
เอ๊ะ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมต้องเป็นน้ำผึ้ง นั่นก็เพราะว่าชาวมอญมีความเชื่อมาแต่โบราณเลยครับว่าน้ำผึ้งเนี่ยเปรียบเสมือนยาอายุวัฒนะชั้นดีเลย การถวายน้ำผึ้งในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เพื่อให้พระสงฆ์ได้เก็บไว้ใช้ฉันเป็นยาเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เลยถือว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ครับ ส่วนสงกรานต์ที่เกาะเกร็ดนั่นเหรอคะ มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหนจริง ๆ ค่ะ ที่นี่จะมีการแห่หงส์ซึ่งเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของชาวมอญ แล้วก็มีการแห่ธงตะขาบเพื่อบูชาเทวดา แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองหมู่บ้าน เป็นการเฉลิมฉลองที่เต็มไปด้วยสีสันแล้วก็ความศรัทธาอย่างแท้จริงเลยค่ะ
จะเห็นได้เลยนะครับว่ากิจกรรมทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองสนุกๆนะครับ แต่มันคือการผสมผสานกันระหว่างความสนุกสนาน การแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการทำบุญแล้วก็สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนนั่นเองครับ
เอาละครับ นอกจากประเพณีแล้วเกาะเกร็ดยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ และก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเลย นั่นก็คือหัตถกรรมจากผืนดินนี่เองครับ
คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วอะไรล่ะคะที่ทำให้เครื่องปั้นดินเผาของที่นี่มันพิเศษแล้วก็แตกต่างจากที่อื่น
คำตอบก็คือมันไม่ใช่แค่ภาชนะสำหรับใช้งานธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่มันคืองานศิลปะชั้นสูงเลยนะ ที่เต็มไปด้วยความวิจิตรบรรจงมากๆ ลวดลายที่แกะสลักอย่างประณีตในทุกๆ ชิ้นงานเนี่ย มันสะท้อนถึงภูมิปัญญาและมรดกทางวัฒนธรรมที่สั่งสมกันมาอย่างยาวนานเลยค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือทักษะอันน่าทึ่งพวกนี้เนี่ยยังคงเป็นประเพณีที่ยังมีชีวิตอยู่จริง ๆ เป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดจากมือของบรรพบุรุษ สู่คนรุ่นปัจจุบันกันแบบโดยตรงเลย ทำให้งานเครื่องปั้นดินเผาของเกาะเกร็ดยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมเอาไว้ได้อย่างไม่เสื่อมคลายเลยครับ มาถึงส่วนสุดท้ายของเรื่องราวในวันนี้กันแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เกาะเกร็ดยังคงมีลมหายใจ แล้วก็ยังคงรักษาตัวตนเอาไว้ได้ในโลกยุคปัจจุบันนี้ครับ ในปัจจุบันนี้ชุมชนก็ได้ปรับตัวอย่างชาญฉลาดมากๆเลยครับ โดยการเปิดรับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เป็นเหมือนการเปิดบ้าน เพื่อแบ่งปันมรดกอันล้ำค่าให้คนภายนอกได้เข้ามาสัมผัส ในขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างรายได้เพื่อหล่อเลี้ยงชุมชน แล้วก็รักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมให้คงอยู่ต่อไปนั่นเองครับ
ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่ทำให้วัฒนธรรมมอญบนเกาะเกร็ดยังคงเข้มแข็งอยู่ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างหลักๆ เลย อย่างแรกคือ มีวัดเป็นศูนย์กลางยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชน 2 คือมีเครื่องปั้นดินเผาเป็นอัตลักษณ์ที่สืบทอดกันมา และ 3 ก็คือการรักษาประเพณีและวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้อย่างเหนียวแน่นนั่นเองครับ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดนะครับว่า ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแบบนี้ เราจะมีส่วนช่วยรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่มีชีวิตอย่างที่เกาะเกร็ดนี้ ให้คงอยู่ต่อไปได้อย่างไร เป็นคำถามที่อยากฝากไว้ให้ทุกคนได้ลองนำกลับไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ